อืม
นโยบายแจกเงินดิจิทัลที่เขาบอกว่าจะแจกคนละ หนึ่งหมื่น บาทโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนก็คือ
อืม
อืม
เป็นเรื่องละ
อ่า
ยังไง
คืออย่างนี้เขาบอกว่าการแจกเงินจะไม่แบ่งจ่ายนะแล้วเขาจะมีปรับเกณฑ์ด้วยนะที่บอกว่าได้ทุกคนอันเนี้ยเป็นไปไม่ได้ละ
ไม่จริงไม่ได้แล้วเออนะ
ไม่ได้ละไม่ได้ละเขาบอกว่าปรับเกณฑ์ใหม่นะเขาจะแจกแบบไม่แบ่งจ่ายแต่ว่าปรับเกณฑ์นะไม่แจกคนรวยใครรวยมั้งอ่ะพี่พศ
อืม อืม ก็เราสามคน
อืม
เออนั่นน่ะดิ
แล้วก็ยอมรับนะ
รวยไหม
เธอจะเอาเหรอหมื่นหนึ่งอ่ะฉันไม่เอานะ
ไม่แต่แต่
แต่ถ้ามันเอาสิ
แต่เขาประกาศนะว่าเขาจะให้ทุกคนอ่ะตอนแรกอ่ะ
เอาเอาแต่มันไม่ได้เป็นเงินสดนะเพี้ยเพี้ยเพี้ยอย่างนี้นะ
ไม่กำหนดเดิมเขาที่เขาพูดอ่ะสิ่งเดิมที่เขาพูดเลยนะเขาบอ
อืม
อืม
กว่าโครงการนี้ประชาชนทุกคนจะได้รับโดยที่ไม่ต้องลงทะเบียนและก็โอนเข้าบัญชีโดยอัตโนมัติ
อ่า
ค่ะ
แต่ตอนนี้เรื่องเปลี่ยนแล้วนะคะคุณจุลพันธ์เนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะก็ได้แจ้งประเด็นว่าหลังจากนี้เขาจะไม่แจกให้กับทุกคนโดยอัตโนมัติ
ใช่ เปลี่ยนเปลี่ยน
อืม
อ่ะเลิกฝันนะจ๊ะหนึ่งมาหนึ่งนะและเขาก็จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนยืนยันสิทธิ์ด้วยนะคะซึ่งจำเป็นต้องมีการยืนยันตัวตนผ่านใบหน้า
อืม อืม
อืม
เราสามคนไม่ได้แน่นอนเพราะว่าหน้าเราไม่เหมือนเดิม
<laughs> ทุกวันนี้มือถือยังจำหน้าเราไม่ได้เลย
อ่าใช่หมด
อืม
อ๋อ
สิทธิ์แล้วคุณอานนท์นี่ไม่ได้ละ
อุ้ยหมื่นหนึ่งยังไม่ได้ยังไม่ได้รูจมูกฉันข้างหนึ่งเลยเธอ ฉันจะไปอะไรมากมาย
เนี่ยเอาเรื่องจริงมาพูดอีกแล้ว
ต้องยืนยันตัวตนผ่าน
เออ เออ
เธอรูจมูกฉันสองคนอ่ะล้านหนึ่ง
ใบหน้า
เออ
อ่าเนี่ย
แค่รูนะ
ไม่ถ้าเขาให้ก็โอเคแต่จะสแกนใบหน้าไม่ผ่านไงฮะ
เห
เออ
นะเขาบอกว่าเท่ากับว่าใครเอ่อไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องลงทะเบียนอุ้ยทุกคนอยากใช้หมดแหละ
รอ อืม
อืม
แต่เขาก็ไม่ให้ไงถ้าเกิดใครรวยเขาก็ไม่ให้
อืม อื
ทีนี้ส่วนประเด็นการยกเว้นคนมีฐานะร่ำรวยยังอยู่ในระหว่างการคัดเลือกนะจะ
ม
ค่ะ
ต้องคัดเลือกก่อนเขาบอกว่า
อืมรวยจริงรวยปลอมอีก
นั่นนั่นน่ะสิ
แล้วเขาจะเช็คจากอะไรพี่
อืม
นี่แหละก็เลยต้องหาเขาบอกว่าจะต้องวัดจากตัวเลขของรายรับรายได้แล้วก็ต้องหาจากการเขาเรียกอะไรอ่ะหลักฐานทางวิทยาศาสตร์เป็นเกณฑ์มันคืออะไร
เป็ก อ๋
อืม
อ่ะ
อ
หลักฐานทางวิทยาศาสตร์ต้องไปนั้นวัดยิงจรวดขึ้นไปบนฟ้าแล้วก็พิสูจน์
ไม่ใช่
ตรวจดี
อะไรก็
เอ็น เอ อะไรอย่างเงี้ยหรอเราก็ไม่รู้นะของเขาเนี่ยการวัด
เหรอ
อืม
ความรวยความจนน่ะ
หรือว่าเขาจะสมุดบัญชีเราไปทุกคนแล้วเอาไปหา ดี เอ็น เอ แล้วตรวจว่า
นั่นน่ะสิเขาบอกว่าอาจจะดูจากยอดเงินในบัญชีด้วยพี่พศติดลบอยู่เท่าไหร่
จริงไหม เออ แต่เขาดูของเราไม่ได้นะ
เอาเงินออกให้หมด เอาเอาเงินออกให้หมดฝังตุ่มเลย
เพื่อที่จะเอาเงินมือหนึ่งเนี่ยนะ
ใช
อย่าพยายามเนอะ
่ ไม่หรือมีอีกประเด็นหนึ่งเขาบอกเขาจะตรวจสอบรายรับรายได้ต่อเดือน
อันนี้ง่ายสุดหนูว่าอันนี้ง่ายสุด
อ่ะรายรับรายได้ต่อเดือน
ไม่ได้หรอกเราไม่แน่นอน
เขาบอกและที่สำคัญก็คือต้องเป็นตัวเลขที่พิสูจน์ได้นะเป็นตัวเลขที่ต้องพิสูจน์ได้ด้วยนะเขาว่าอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเป้า
เธออย่าพูดไปนะเราสามคนจะโดนนะ อืม อืม
อืม
หมายการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทเนี่ยคือการกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่การช่วยเหลือ
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง